สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิก ท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ ผมจะมาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์ครับ ดวงคนที่เกิดราศีสิงห์ในรอบ เดือนพฤศจิกาในเดือนพฤษภาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ดวงชะตากำเนิดของท่าน จะเป็นเช่นไรครับ ดวงดาวที่โคจรเคลื่อนย้าย ไปในแต่ละราศีจะมีความสัมพันธ์ส่งเสริม ส่องแสงสว่างให้ดวงชะตาชีวิตของท่านเป็นเช่นไร ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางความรู้ เรื่องของ ดวงชะตาชีวิตประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์ครับ ดวงดาวที่โคจรตามจักรราศีนะครับ ที่โคจรในแต่ละราศีนี้นะครับ ในช่วง เดือน พฤษภาคมซึ่งเป็นดาวจรครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านใดที่ มี ดวงดาวที่ประจำดวงก็ถือว่าดาวประจำกำเนิดครับ แต่ว่าดวงดาวที่โคจรส่งผลไปกระทบ แต่ละดวงแต่ละราศีนี้ จะมีอิทธิพล ทำให้ดวงชะตาชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านในช่วงเดือนนั้นๆ มีความเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับ ดาวเจ้าเรือนของราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือน สถิตลัคนาเกิดสถิตอยู่ในราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ เคลื่อนย้ายอยู่ ในราศีเมษครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ราศีเมษซึ่งเป็นดาวมหาอุดนะครับ ดาวมหาอุดอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถ้าไล่จากตามจักรราศีก็ ตั้งแต่ดาวเจริญตนุครับตนุถึงปัตตนิมรณสุภะอยู่ในเรือนของสุภะ อยู่ในเรือนของสุภะทำให้ ดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม มีสุขภาพแข็งแรงดีครับมีสุขภาพแข็งแรง ดาวมหาอุดทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองที่นี้มีโชคมีลาภนะครับมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับมีผู้ประดับค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูล ในสิ่งต่างๆไม่ว่าเรื่องจากการเงินการทองครับในรอบเดือนพฤษภาคมครับทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จความสมหวัง ในช่วงเดือนพฤษภาคมครับเรื่องของเรือนต่อไปคือเรือนของกระดุมพระนะครับดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ดาวกระดุมพระหมายถึงการเงินการทองครับดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวพุธครับดาวพุธไปอยู่ในตำแหน่งของ เรือนกัมมะครับเรือนกัมมะราศีพฤษภครับปัตตนิวรณสุภกัมมะ ราศีพฤษภครับเรือนกัมมะฉะนั้นการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ได้จากอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดต่อการเจรจานะครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นจากกัมมะครับเพราะดาวราหูตกกัมมะจะมีโชคลาภลอยอย่างการ ประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานในช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นดีนะครับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ครับ เดือนรา ภพต่อไปครับปัตตนิ ในภพของปัตตนินะครับในภพของปัตตนิซึ่ง เป็นราศีกุมครับราศีตรงข้ามทำมุม90องศาครับดวงดาวที่โคจรสถิตคือดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีในหลักโหราศาสตร์ของไทยเราเป็นดาวที่ส่งผลดาวให้คุณใหญ่นะครับดาวที่ให้คุณใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดาวที่คุณใหญ่แต่อยู่ในเรือนของราศีนะครับในเรือนของ ราศีกุมดาวเจ้าเรือนคือดาวราหูครับดาวราหูย้ายไปอยู่ในเรือนภพของกัมมะครับอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานที่ท่านได้กระทำอยู่ครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นดีครับโดดเด่นดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตคู่ครองชีวิตความรักนะครับก็มีความสุขความสมหวังความราบรื่นในช่วงนี้ครับถือว่าดวงชะตาของท่านส่งเสริมส่องแสงดาวพฤหัสส่องแสงให้คุณสูงสุดกับดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์โดยเฉพาะ ยกเว้นนะครับยกเว้นท่านที่เกิดใน วันพุธกลางคืนครับในวันพุธกลางคืนก็จะมีปัญหากับดาวพฤหัสนี้ครับดาวพฤหัสนี้ จะถูกคน คิดร้ายคิดไม่ดีครับคิดทรยศที่ทางหลังคิด ฉ้อโกงมีผลกับดวงชะตาของท่านนะครับในช่วง เดือนพฤษภาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนเฉพาะวันเดียวเลยครับแต่โดยทั่วไปโดยรวมแล้วก็ คนที่เกิดในวันอื่นๆก็จะมีส่งผลให้กับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีสิงห์มีความสุขมีความราบรื่นนะครับเรื่องของชีวิตครอบครัวก็มีความสุขดีครับเรื่องของการ ลงทุนธุรกิจลงหุ้นก็จะมีความราบรื่นการติดต่อเจรจาและที่การงานก็ส่งผลในทางที่ดีครับ มาพบต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภกัมมะ ภพของกัมมะครับ กัมมะในที่นี้นะครับอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนนะครับดาวเจ้าเรือนของภพกัมมะมาอยู่ในราศีสุภะซึ่งเป็นดาวประเกษตรครับแต่ว่าดาวราหูสถิตอยู่ในตำแหน่งภพของกัมมะครับ ก็ต้องระวังครับบางคนบางท่านนะครับดาวราหูนี่เป็นส่งผลให้คุณทั้งให้คุณทั้งให้โทษนะครับให้โทษเฉพาะบางวันเท่านั้นครับ ให้โทษเฉพาะบางวันไม่กับทุกวันครับวันถ้าคนในดาวราหูส่งผลร้ายคนที่เกิดในวันศุกร์ครับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับราศีสิงห์ก็ต้องระวังนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์เพราะดาว รา กาลีกาลิกินีนะครับคือดาวราหูสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็ต้องระวังเรื่องปัญหาอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานจะถูกเขาต้มเขาโกงเขาทรยศเขาหักหลังนะครับถูกเอารัดเอาเปรียบ ก็ต้องระวังนะครับนี่คือท่านที่เกิดในแต่ละวันจะไม่เหมือนกันครับผมจะได้วิเคราะห์แนวทางสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์อีกต่อไปครับนี่คือเรื่องของอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานครับธุรกิจหน้าที่การงานสิ่งที่ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือในทางที่ดีนะครับในทางที่ดีอาชีพธุรกิจที่การงานจะมีความราบรื่นนะครับจะมีข้อยกเว้นเป็นบางวันเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภลอยครับโชคลาภลอยนะครับดาวลาภลอยคือดาวอังคารโคจรเข้ามาทับ อยู่ในเรือนของราภะโชคลาภครับโชคลาภดาวเจ้าเรือนราภะโชคลาภคือดาวพุธดาวพุธไปอยู่ในภพของกัมมะโชคลาภลอยจากอาชีพธุรกิจที่การงานท่านมีโอกาสที่จะได้ ทำธุรกิจงานใหญ่นะครับประสบความสำเร็จนะครับเป็นบางวันนะครับบางชะตากำเนิดอาจจะมีเหมือนกันครับโชคลาภลอยถึงจะบังเกิดขึ้นลาภลอยจากหน้าที่การงานมากกว่านะครับนี่คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ครับโดยรวมทั่วไปคือถือว่าประสบความสำเร็จความโชคดีในรอบเดือน พฤษภาคมนะครับ มาดูทักษะวันเกิดประกอบในแต่ละวันครับท่านที่เกิดในแต่ละวัน จะส่งผลดวงชะตาชีวิตกำเนิดไม่เท่ากันครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ อาทิตย์ดาวเป็นบริวารครับอาทิตย์เป็นบริวารดาวบริวารมาอยู่ในภพของสุภะเป็นดาวมหาอุดครับท่านจะมีโชคเป็นลาภได้ข้าวได้ของ สิ่งต่างๆนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับวันอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับสุขภาพร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีนะครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาวเดชคือดาวอังคารตกในเรือนของราภะครับพลังอำนาจทำการสิ่งใดก็ตามจะประสบความสำเร็จความโชคดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสี ดาวพุธคือดาวสีดาวสีตกเรือนของกัมมะกัมมะในที่นี้คือจะทำการสิ่งใดเจรจาพาทีสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จความโชคดีเรื่องของอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละครับช่วงนี้นะครับดาวเสาร์เป็นดาวมูละเกณฑ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยครับเดินทางบ่อยในช่วงนี้เดินทางเกี่ยวกับธุรกิจหน้าที่การงานมากกว่าครับเดินทางหรือเคลื่อนย้าย ย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายธุรกิจย้ายหน้าที่การงานนะครับในช่วงนี้ครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวอุตสาหะ ดาวอุตสาหะเล็งลัคนาเกิดครับท่านจะได้รับการตำแหน่งหน้าที่การงานในทางที่ดีขึ้นครับท่านที่ อยู่ในวัยช่วงเกณฑ์ที่จะต้องสมัครงานหาอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานทำในช่วงนี้ก็ถูกมีเกณฑ์ที่จะต้องได้เรียกถูกเรียกตัวนะครับได้เข้ารับ ทำเดินเข้าเรียกว่าเข้ารับในกลุ่มของที่จะต้องสมัครงานสมัครการในจะประสบความสำเร็จความโชคดีครับ เป็นพนักงานในบริษัทหรือว่าท่านที่ทำงานเกี่ยวกับสมัครสอบในหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจก็จะได้รับตำแหน่งแต่งตั้งตำแหน่งหน้าที่การงานที่ท่านไป สมัครสอบไว้นะครับ วันอายุเดชศรีมูลอุตสาหมนตรีส่วนดาวมนตรีครับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวมนตรีดาวมนตรีตกเรือนของกัมมะ จะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องตำแหน่งที่การงานสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่ราบรื่นดีครับเรื่องของการงานครับส่วนเรื่องของ กาลีกาลิกินีดาวศุกร์เป็นกาลีกินีตกเรือนสุภะสภาพคล่องเรื่องการเงินการทองก็ถือว่ายังดีครับเพราะว่าดาวกาลิกินีดาวศุกร์อยู่ในเรือนเป็นดาวประเกษตรอยู่ในเรือนของสุภะก็ถือว่าจะกลับข้างกันครับดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะส่งผลให้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จความรุ่งเรืองงานที่การงานก็ส่งผลดีครับในช่วงนี้ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวาร จันทร์เป็นบริวารอยู่เรือนของบุตตะนะครับในช่วงนี้บริวารเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภได้บุตรได้ธิดามากำเนิดครับตนุกระดุมพระสัจจพันธุปุตตะครับ บุตรที่มากำเนิดอยู่ในเรือนของภพของดาวพฤหัสเกณฑ์ที่จะโชคดีนะครับ สมาชิกทุกท่านใดที่ มีความหวังที่ยังหาบุตรยากครับเกณฑ์ช่วงนี้ครับบุตรชะตามากำเนิดดวงชะตาชีวิตบุตรมากำเนิดนะครับท่านที่มีอยากมีบุตรมีธิดาครับช่วงนี้ถือว่าส่งผลดีนะครับกับดวงชะตาเชียงท่านที่เกิด วันจันทร์ครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่เป็นปัญหาครับเรื่องสุขภาพแข็งแรงดีครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชก็เดินดีครับ เดชตกเรือนของกรรมะครับตำแหน่งแต่งตั้งหน้าที่การงานทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จความโชคดีครับดาวเดชเดินดีครับวันอายุเดช บริวารอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวเสาร์คือดาวสี ดาวเสาร์สีเนี่ยเป็นดาวที่ส่งผลไม่ดีจากเรื่องของสุขภาพมากกว่าครับในช่วงนี้ครับเรื่องพละพลังเรี่ยวแรงในร่างกายอาจจะไม่ดีครับแต่ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บไม่มีครับปัญหาพละแรงปัญหาพละกำลังร่างกายไม่ค่อยดีนะครับวันอายุเดชสีมูละดาวพฤหัสเป็นดาวมูละนูละเล็งลัคนาเกิดครับเกณฑ์ที่จะต้องได้หลักทรัพย์หลักฐาน เกณฑ์ที่ต้องได้หลักทรัพย์หลักฐานหน้าที่การงานมั่นคงดีไม่ว่าจะเป็นทำการสิ่งใดก็ตามครับเกณฑ์ที่จะต้อง ซื้อหลักทรัพย์หลักฐานเกณฑ์ที่ต้องได้รถได้ที่ได้บ้านเกณฑ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับที่จะต้องซื้อหลักทรัพย์หลักฐานสิ่งใดก็ตามที่เป็นในส่วนที่ท่านจะต้องใช้ ไปจด สนธิสัญญาเซ็นต่างๆรับสินค้าต่างๆรับของต่างๆก็เกณฑ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมจะส่งผลดีให้ท่านได้รับสิ่งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถก็ดีครับเรื่องบ้านก็ดีครับที่ทำเรื่องไว้ครับเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับความโชคดีในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ วันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับหน้าที่การงานดาวราหู ดาวราหูตกกรรมมาหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองดีครับช่วงนี้นะครับวันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรีส่วนดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีตกเรือนของสุภะมีผู้อุปถัมภ์ความจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับในช่วงนี้ครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นกาลีตกเรือนสุภะก็เช่นเดียวครับตัวบันทอนครับตัวบันทอน เรื่องของการเงินการทองสภาพคล่องได้มากใช้มากครับในช่วงนี้ครับอย่าเกณฑ์ดูว่าท่านที่เกิดในวันจันทร์โดยรวมทั่วไปครับในรอบเดือนพฤษภาคมจะมีความโชคดีได้ที่ในรถนะครับในบ้านนะครับในช่วงนี้ครับถือว่าประสบความสำเร็จครับสำหรับท่านที่ มีเกณฑ์ที่จะต้องได้ทำสินเชื่อไว้นะครับหรือว่าท่านที่ มีความหวังปรารถนาอยากจะได้บุตรได้ธิดาก็จะมาจุติมากำเนิดในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับนี่ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวัน อังคารครับอังคารเป็นบริวารบริวารตกเรือนลาภะครับ บริวารตกเรือนลาภะ เกณฑ์ที่จะต้องมีโชคลาภลอยได้ข้าวได้ของนะครับในช่วงนี้ครับทำการสิ่งใดก็ตามนะครับ จะมีความโชคดีนะครับได้สิ่งต่างๆได้มา เรียกว่าลาภลอยสิ่งที่ตั้งความหวังไว้จะประสบความสำเร็จนะครับวันอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับ สุขภาพนะครับสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชดาวเดช ดาวเดชดาวเสาร์คือดาวเดชนี่อาจจะไม่ส่งผลเต็มที่ครับทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จคือสำเร็จล่าช้าครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับพฤหัสคือดาวสีเนี่ยส่งเสริมความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะครับในช่วงนี้ถือว่าเดือนพฤษภาคมเป็นอีกเดือนหนึ่งนี้ถึงจะมีตัวบันทอนเครื่องดาวเดชครับดาวเดชอาจจะไม่แท้จะถูกทนดำเนินติติงนินทา นะครับแต่ว่าดาวสีจะประสบความสำเร็จในช่วงนี้ครับเพราะว่าเกณฑ์ที่ท่าน โชคลาภลอยบังเกิดขึ้นต่างๆครับสิ่งที่ท่านไม่คาดหวังที่ว่าจะได้ครับท่านจะได้สมหวังสมเจตนาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับวันอายุเดชสีมูละ วันอายุเดชสีมูละส่วนดาวมูละครับดาวมูละคือดาวราหูคือดาวมูละตกเรือนกัมมะครับเรื่องหน้าที่การงานนะครับหรือว่าได้หลักทรัพย์หลักฐานการงานมั่นคงดีครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับวันอายุเดชสี มูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับอุตสาหะหน้าที่การงานดาวศุกร์เป็นดาวอุตสาหะตกเรือนสุภะ มีความสุขมีความ happy เรื่องของตำแหน่งที่การงานในช่วงเดือนพฤษภาคมครับส่วนดาว วันอายุเดชสี วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีนะครับดาวมนตรีตกเรือนของสุภะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับในช่วงนี้ให้ที่อยู่ที่อาศัยดีครับถือว่าประสบความสำเร็จความโชคดีครับส่วนดาวกาลกีคือดาวจันทร์ดาวจันทร์ตกเรือนของบุตตะนะครับในช่วงวันที่1วันที่ 2วันที่3พฤษภาคมอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรก็เรื่องบุตรธิดานะครับท่านที่มีบุตรนะครับอาจจะมีทำให้ท่านเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันครับ พุธกลางวันเป็นบริวารครับบริวารตกเดือนของกัมมะครับ บริวารตกเดือนกัมมะในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องของ อาชีพธุรกิจหน้าที่การงานวุ่นวายพอสมควรครับเพราะว่า ดาวพุธนี้อยู่ในภพของกัมมะซึ่งมีดาวราหูสถิตอยู่นะครับปัญหาเรื่องอาชีพการงานปัญหาเรื่องของบริวารนะครับอาจจะวุ่นวายอยู่ในช่วงนี้ครับค่อยประคับประคองไปครับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจมีปัญหาเรื่องบริวารคน บริวารที่เข้ามาร่วมทำอาชีพหน้าที่การงานด้วยจะมีปัญหาอยู่นะครับวุ่นวายขัดแย้งกันครับในช่วงนี้ก็ต้องระวังครับ วานอายุสุขภาพครับสุขภาพของท่านก็มีปัญหานะครับดาวอายุดาวเสาเสียเสาเป็นอริฉะนั้นสุขภาพเรื่องเป็นใหญ่ของคนของท่านนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับอายุไม่ดีครับสุขภาพการพักผ่อนไม่เพียงพอเท่าที่ควรนะครับวันอายุเดชส่วนดาวเดช ดาวเด่นคือดาวพฤหัสบดีเล็งและคณาเกิดนะครับดาวเด่นเดินดีครับทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จดีครับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานครับผ่านพ้นไปด้วยดีครับดาวเด่นเดือนดีนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสี คือดาวราหูราหูเป็นดาวสีตกเรือนของกัมมะครับเรือนของกัมมะดาวสีในที่จะส่งเสริมเรื่องอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างมันวุ่นวายจริงๆแต่ว่าจะส่งผ่านพ้นไปให้ท่านมีความโชคดีของหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่ครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละเกณฑ์ยกย้ายเกณฑ์เดินทางไม่มีครับในช่วงนี้ดาวมูละก็ถือว่ามีความสุขมีความสุขเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยดีครับเรื่องของอาชีพที่การงานดีส่งผลในทางที่ดีครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานก็ส่งผลดีครับช่วงนี้ครับหน้าที่การงานผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อยู่ดีไม่มีปัญหาใดๆครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีส่วนดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีครับดาวมนตรีตกเรือนบุตรในบุตรธิดาเป็นที่พึ่งที่อาศัยครับในช่วงนี้ถ้าบุตรมาจติมากำเนิดจะได้บุตรที่เป็นผู้ประทับคำจุนหยุดชงเคราะห์นะครับบุตรเจริญรุ่งเรืองต่อเติมขึ้นมาก็จะมีเป็นผู้ประทับเลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่ครับหรือว่าในช่วงนี้ท่านที่มีบุตรมีธิดาอยู่แล้วก็บุตรธิดาจะให้คุณให้โชคให้ลาภนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ ส่วนดาวอังคารเป็นดาวกาลิกนีครับดาวกาลีตกเรือนของราพะครับช่วงนี้นะครับโชคลาภลอยที่จะบังเกิดขึ้นและโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นอาจจะเหนื่อยครับจากความตั้งความหวังของโชคลาภลอยต่างๆครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ดีครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ดีในช่วงเดือนพฤษภาคมก็ควรงดเว้นไปครับแต่ลาภลอยอย่างอื่นได้มาจากหน้าที่การงานมากกว่านะครับนี่คือท่านที่เกิด ในวันพุธกลางวันครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด วันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารเสาร์เป็นบริวารตกเรือนของอริครับตกเรือนของอริเสาร์เป็นบริวารตกเรือนอริฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างครับช่วงนี้ครับดาวบริวารเป็นอริเป็นศัตรูครับเกิดเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองมีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆครับในช่วงนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างครับกับคำบริวารเป็นอริเลยเสียเงินเสียทองนั่นเองครับทำให้ท่านซ่อมแซมเครื่องอุปกรณ์ต่างๆแม้แต่คนรอบข้างก็ยังมีปัญหากันครับในช่วงนี้ครับวันอายุสุขภาพดีนะครับสุขภาพของท่านพลังเรี่ยวแรงในร่างกายของท่านดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับวันอายุเดชส่วนดาวเดช ดาวเดชคือดาวเดชดาวราหูเป็นดาวเดชตกเรือนของกัมมะครับได้รับแต่งตั้งหน้าที่การงานก็มันคงดีนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสี สุขคือสีตกเรือนของสุภะมีความโชคดีมีความสุขนะครับเรื่องของสภาวะเรื่องการเงินการทองตัวดีครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละอาทิตย์เป็นดาวมูละเกณฑ์เดินทางเกณฑ์โยกย้ายไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่มีการโยกย้ายไม่มีการเดินทางในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานมั่นคงดีครับช่วงนี้อุตสาหะวิริยะก็ถือว่าส่งผลดีแล้วครับอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีครับอังคารเป็นดาวมนตรีตกเรือนลาภะมีผู้ประทำความจุน ช่วยเหลือให้โชคให้ลาภทำการสิ่งใดก็ได้มาแบบง่ายๆครับในช่วงนี้ไม่เหน็ดเหนื่อยเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าจะประสบความสำเร็จความโชคดีนะครับส่วนดาว พุธเป็นดาวกาลกินีลาการีตกเรือนของกรรมะระวังปัญหาเรื่องคำพูดคำจาในการประกอบอาชีพธุรกิจอาชีพการงานครับตัวบั่นทอนครับมีความขัดแย้งกันต้องระวังนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับเรื่องอาชีพหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่มีปัญหาขัดแย้งหรือทำการสิ่งใดการทำการจดทะเบียนสนธิสัญญาอะไรก็ตามครับต้องระวังครับต้องอ่านให้ดีครับต้องรอบคอบครับคนที่เกิดในวันเสาร์ราศีสิงห์ครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการจดทะเบียนต่างๆครับมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่นะครับตรงนี้นะครับต้องอ่านให้ดีนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด วันพฤหัสบดีครับพฤหัสเป็นบริวารตกในเรือนของปัตตนิโคจรเข้ามาเล็งลัคนาเกิดเกณฑ์ช่วงนี้ครับเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์หลักฐานบริวารนะครับได้ข้าวได้ของสิ่งต่างๆ ที่เป็นจดที่ทะเบียนของท่านครับไม่ว่าจะเป็นด้านคู่ครองก็ดีครับด้านคู่ครองก็ดีการทำธุรกรรม เรื่องของการเงินการทองก็ดีครับหรือว่าซื้อหลักทรัพย์หลักฐานซื้อรถซื้อบ้านก็ดีครับช่วงนี้ครับเป็นเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเข้าของเงินทองสิ่งต่างในช่วง เดือนพฤษภาคมครับวันอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาแล้วก็เรื่องของอายุสุขภาพก็แข็งแรงดีครับวันอายุเดชส่วนดาวศุกร์คือเดชตกเรือนเสือพระได้ทำการสิ่งใดก็จะประสบความเด็ดความโชคดีความราบรื่นดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีก็เช่นเดียวครับ อาทิตย์เป็นสีตกในเรือนของสุภะซึ่งเป็นดาวมหาอุดอยู่ครับทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จความโชคดีการเงินการทองดีครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางไม่มีครับในช่วงนี้ครับไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานมั่นคงดีครับช่วงนี้ดาวอังคารตกเรือนของลาภะหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโชคลาภลอยจากหน้าที่การงานส่งผลทิศทางให้ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมถือว่ามีความราบรื่นของตำแหน่งที่การงานดีครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีส่วนดาวพุธเป็นดาวมนตรีตกเรือนของกรรมะครับมีผู้ประทำความจนทำการสิ่งใดก็จะเป็นที่เมตตาที่รักของมหาชนทั้งหลายครับหรือว่าท่านที่ประกอบอาชีพธุรกิจที่การทำธุรกิจด้านการค้าการขายครับในช่วงนี้ครับมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนสนับสนุนในสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่ครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับส่วนดาวเสาร์เป็นกาลกินีตกเรือนของอริไม่ส่งผลกับดวงชะตาของท่านนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสถือว่ามีความโชคดีประสบความสำเร็จความ โชคลาภเรื่องของการเงินการทองหน้าที่การงานที่ได้กระทำอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนครับวันราหูครับพุธกลางคืนพุธเป็นบริวารนะครับบริวารอยู่ในเรือนของนะครับบริวารเรือนของกัมมะครับกัมมะ ในที่นี้นะครับเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานที่กระทำอยู่ครับต้องระวังครับบริวารไม่ดีครับบริวารอายุสุขภาพของท่านก็ไม่มีปัญหาเลยครับเรื่องของอายุครับสุขภาพดีแข็งแรงดีครับวันอายุเดชส่วนดาวเดช อาทิตย์เป็นเดชเป็นเดชตกเป็นสุภาก็ตำเป็นเดชก็ถือว่าดาวเดชก็ส่งผลไปในทางที่ดีครับเดชก็คือจะทำการสิ่งใดก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสี จันทร์คือสีตกเรือนของบุตรบุตรให้คุณให้โชคให้ลาภสนับสนุนดีครับวันอายุเดชสี วันอายุเดชสีมูละนะครับดาวมูละอังคารคือดาวมูละตกเรือนลาภะครับ ได้หลักทรัพย์หลักฐานดีครับในช่วงนี้ครับดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางไม่มีครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงาน ดาวอุตสาหะนะครับดาวอุตสาหะดาวพุธเป็นดาวอุตสาหะตกเรือนกรรมมากครับช่วงนี้มีปัญหาวุ่นวายเรื่องหน้าที่การงานมากกว่าครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีครับดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีช่วงนี้ดาวมนตรีเป็นอริขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนขาดเราช่วยครับในช่วงนี้ครับทำการสิ่งใดก็ต้องระวังครับส่วนดาวพฤหัสเป็นกาลิกินีเล็งลัคนาเกิดนะครับ ดาวกาลีเล็งลัคนาเกิดก็ต้องระวังนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนครับช่วงนี้วุ่นวายปัญหาเรื่องหน้าที่การงานครับเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าครับจะถูกคนจ้องจับผิดคิดทำร้ายนะครับต้องช่วงนี้ครับถูกทรยศหักหลังครับท่านทำการสิ่งใดก็ตามครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับต้องระวังครับ ระวังปัญหาเรื่องต้องคดีความกันนะครับช่วงนี้ครับมีความขัดแย้งพอสมควรนะครับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับฉะนั้นควรที่จะ ทำตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์ดีครับในช่วงนี้ครับปัญหาต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับก็มีปัญหาเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่เพราะดาวพุธก็ดีนะครับดาวราหูก็ดีนะครับช่วงนี้นะครับ ดาวราหูตกเรือนของดาวศุกร์ครับปัญหาวุ่นวายเรื่องของการเงินการทองมากกว่านะครับการทำการสิ่งใดครับปัญหาเรื่องของการเงินสภาพการเงินไม่ดีครับเรื่องของดาวพฤหัสเป็นดาวกาลีกินีครับดาวกาลีเล็งลัคนาเกิดทำให้ท่านถูก คนคิดทำร้ายคิดจ้องจับผิดในช่วงนี้ครับปัญหาเรื่องคดีความต้องระวังนะครับปัญหาใหญ่กับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ครับ ศุกร์เป็นบริวารครับศุกร์เป็นบริวารบริวารตกในเรื่องของสุภะครับตกบริวารเดินดีครับช่วงนี้ครับเกณฑ์ไม่เสียครับเสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพพลังเรี่ยวแรงในร่างกายก็ดีครับในช่วงนี้ครับดาวอายุเดินดีครับ วันอายุเดชสมดาวเดชก็ดีครับดาวจันทร์คือดาวเดชก็ส่งผลทำการสิ่งใดก็จะมีความราบรื่นดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีตกเรือนลาภะโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นครับดาวอังคารครับดาวสีตกเรือนพระจะมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับท่านครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละนะครับดาวมูละ ดาวมูละตกเรือนของกัมมะครับในช่วงนี้ครับ ในช่วงนี้อาจจะไม่ดีอาจจะมีปัญหาเรื่องโยกย้ายหน้าที่การงานครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับวันอายุเดชสีมูละ มูละนี่ดาวมูละดาวมูละครับเกณฑ์โยกย้ายเดินทางตกกัมมะครับส่วนดาวอุตสาหะนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดาวเสาร์เป็นหน้าที่การงานตกเป็นอริครับ ตกเป็นอริก็ต้องระวังให้ดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดใน วันศุกร์นะครับเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายครับโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานในช่วงนี้ไม่ดีครับเหน็ดเหนื่อยอีกครับวันอายุเดชศรีมุละอุตสาหมนตรีนะครับแต่ดาวพฤหัสก็ส่งผลดีอยู่นะครับดาวพฤหัสส่งผลดีเล็งลัคนาเกิดทำให้มีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องของหน้าที่การงานนี่ครับส่วนดาวกาลกินีคือดาวราหูนะครับดาวราหูตกกัมมะ มีปัญหาขัดแย้งนะครับต้องระวังเรื่องหน้าที่การงานนี่นะครับท่านเดือดร้อนหน้าที่การงานถ้าอยู่ในหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายตำแหน่งที่การงานในทางที่ดีขึ้นครับถ้าในรูปแบบของบริษัทลูกจ้างทั่วไปครับเกณฑ์ที่จะต้องหมดสัญญาว่าจ้างหรือว่าเกณฑ์ที่ต้องไม่ได้ ประกอบอาชีพการงานในช่วงเดือนพฤษภาคมก็เป็นไปได้มากที่สุดครับนี่คือข้อควรระวังครับความแตกต่างอยู่ที่ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ถ้าท่านประกอบอาชีพในหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจที่เป็นพนักงานบรรจุ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานในช่วงนี้ครับในช่วงเดือนพฤษภาคมแต่ท่านที่เป็นลูกจ้างของบริษัทก็ต้อง ระวังครับเกณฑ์ที่จะถูกยกเลิกสัญญาว่าจ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมก็เป็นไปได้มากที่สุดครับนี่คือท่านที่เกิดในวันศุกร์โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปนะครับทั้ง8วันเกิดนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์จะมีความโชคดีมีความสุขมีความแฮปปี้ไม่เท่ากันนะครับ ท่านที่ เกิดวัน พุธกลางคืนและวันศุกร์นี้ค่อนข้างที่จะเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตไม่ราบรื่นไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมส่วนวันอื่นก็ ประสบความสำเร็จความโชคดีตามดวงชะตาดวงดาวที่มันโคจรเลื่อนเคลื่อนย้ายอยู่ในแต่ละราศีตามที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์แนวทางให้กับสมาชิกได้ดูนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขนำโชคเลขมงคลครับท่านที่ชอบแนวทาง เสี่ยง เลขซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับตัวเลขโดดเด่นคือดาวพฤหัสครับพฤหัสโคจรในราศีของ อยู่ในราศีของดาว ราหูครับฉะนั้น ตัวเลขเด่นนำโชคควรที่จะเป็นเกี่ยวกับเลข5ครับ เลข5 5885ครับหรือตัวให้คุณให้โชคให้ลาภสนับสนุนเดือนของลาภะ ในเรือนของลาภะซึ่งมีดาวอังคารอยู่นะครับดาวอังคารโคจรเคลื่อนย้ายโยกเข้ามาอยู่ก็ จะเป็น5885 5335นะครับ5445 3443อยู่ในเกณฑ์ช่วงนี้ครับเกณฑ์จะมีโชคเป็นลาภลอยบังเกิดขึ้นให้กับดวงชะตาชีวิตของท่านในรอบเดือนพฤษภาคมนะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดที่ผมได้วิเคราะห์ ให้กับสมาชิกได้ดูในแต่ละราศีครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกใน ราศีต่อไปครับในเดือนต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนมีความโชคดีนะครับประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงาน ให้มีแต่ความสำเร็จความราบรื่นความสุขความสมหวังการเงินการทองโชคดี นะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2564 นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ